มะเขือเทศราชินีมีอาการหัวยุบหัวนี่คือฝั่งตรงข้ามของขั้วผลใช่ไหมถ้าใช่คืออาการขาดแคลเซียมครับคุณต้องเติมแคลเซียมทีนี้บางทีในมะเขือเทศเนี่ยเราพ่นแคลเซียมโบรอนเป็นประจำอยู่แล้วแต่เอ๊ะทำไมมันยังมีอาการ ก้นเน่ายุบเน่าเป็นสีดำหรืออาจจะเป็นสีน้ำตาลก็แล้วแต่มันคืออาการที่ขาดแคลเซียมนั่นแหละ เราฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนแล้วทำไมมันยังมีอาการเน่าอยู่หรืออาจจะฉีดแคลเซียมโบรอนอาจจะห่างไปหรือบางทีเรามีการฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนร่วมกับปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเกล็ดที่มีฟอสฟอรัสแหละโอเคถ้าสมมติเป็นลักษณะแบบนั้นคุณแก้ด้วยการฉีดแคลเซียมที่เป็นตัว แคลเซียมที่เป็นคีเลตก็คือแคลเซียม EDTA ก็เพิ่งทำคลิปออกไปนะว่า ตัวแคลเซียมไฮโดรเมทแคลเซียม 9% เนี่ยมันเป็นตัวคีเลตแล้วคีเลตอยู่ในรูปของ EDTA เนาะ ซึ่งมันมีหลายรูปนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้เพราะถ้าคุณเมื่อไรก็ตามคุณฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนร่วมกับพวกปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำซึ่งมีฟอสฟอรัสอยู่โอกาสที่ตัวแคลเซียมกับฟอสฟอรัสตกตะกอนแล้วมันได้ไม่เต็มที่เนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับ 2 คุณฉีดพ่นแบบว่าแคลเซียมโบรอนแต่ไม่ได้มีปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเกล็ดที่มีฟอสฟอรัส ตัวกลางอยู่แต่ก็ยังมีปัญหาก้นดำอยู่ก้นเน่าอยู่วิธีการแก้อันดับแรกถ้าแบบเร่งด่วนคุณเอาตัวนี้ ซึ่งมันจะมีเป็นแบบกระสอบนะ ย้ำว่ามันมีแบบกระสอบนะคุณซื้อแบบถุงกิโลอย่างเงี้ยไม่คุ้มหรอกคุณต้องไปหาแบบกระสอบก็คือตัว ปุ๋ย 1500 แคลเซียมไนเตรตเขาจะมีไนเตรตมา 15% แล้วก็มีแคลเซียม อีก 18% ถ้าเป็นทะเบียนเก่าเขาจะเขียนว่าแคลเซียม 26% เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปซื้อแคลเซียมไนเตรต 1500 จะเขียนมาว่ามีแคลเซียม 18% หรือแคลเซียม 26% ก็แล้วแต่สรุปเปอร์เซ็นต์มันเท่ากันแหละ ไอ้ที่เขียน 26% มันรวมแคลเซียมกับออกซิเจนรวมกันเป็น 26% ถ้าตัดออกซิเจนออกมันจะเหลือแค่ 18 ถ้าทะเบียนใหม่เขาจะบอกว่าให้ตัดออกซิเจนออกนะครับให้ระบุเฉพาะแคลเซียมเพียวๆก็คือมี 18% เอาตัวนี้ 1500 ไปหว่านนะครับอันนี้แก้ไขแบบรวดเร็วแต่แก้ไขระยะยาวคุณใช้ตัวยิปมันเอาไปหว่านเพราะว่าการพ่นแคลเซียมโบรอนทางใบถ้าพ่นไปแล้วยังมีอาการก้นผลเน่าอยู่แนะนำว่าให้เสริมทางดินไปด้วยแสดงว่ามันมีอาการขาดแคลเซียมค่อนข้างรุนแรงเพราะฉะนั้นให้เสริมทางดินนะก็ประมาณนี้ครับ โดยเฉพาะคนที่ปลูกมะเขือเทศในพื้นที่ที่เป็นดินปนทรายไม่ว่าจะดินร่วนดินเหนียวปนทรายเนี่ยคุณเจอง่ายแน่ๆหรือถ้าคุณปลูกโซนภาคอีสานภาคอีสานเนี่ยโอกาสขาดง่ายมากเพราะส่วนใหญ่ดินค่อนข้างเป็นทรายค่อนข้างเป็นทราย น้องเจจินถามว่าแคลเซียมขาดง่ายจริงภาคอีสานครับพริกเป็นกุ้งแห้งเทียมเพียบใช่ แล้วก็อะไรอีกนะ ทุเรียนหนามแตกเยอะครับ ยกเว้นแปลงที่ใส่ 1500 ดวงตะวันเพชรถึงจะเป็นน้อยแทบไม่เจอครับ อ่ะโอเค คือภาคอีสาน พื้นที่ส่วนใหญ่นะ อาจจะมีแค่บางพื้นที่ที่เขาไม่ได้เป็นดินทรายจ๋าเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องขาดแคลเซียมเท่าไหร่ แต่ถ้าพื้นที่ไหนที่มีทรายประกอบเยอะ อันเนี้ยคุณมักจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าป้องกันเร่งด่วนไป 1500 ดวงตะวันเพชร ถ้าระยะยาวคุณใช้ตัวยิปมันได้เลยนะครับ ยิปมันเป็นสารปรับสภาพดินนะในนั้นเขาก็จะมีตัวยิปซัมผสมกับโดโลไมต์แล้วก็มีตัวสารฮิวมิกอยู่ในนั้นด้วยนะครับ อยู่ในกระสอบเดียวกันเลย นะครับ ก็อันนี้เป็นลักษณะแบบแก้ไขระยะยาวคือให้หวานเรื่อยๆ ให้หวานต่อเนื่องนะครับ